วิเคราะห์บอล 5 คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 67 วันนี้ช่องเราเอามาฝาก 5 คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่ท่านเห็นเข้ามาได้เลยครับ หน้าช่อง 5 คู่เมื่อวานมาตามนัด 2 พลาด 3 วันนี้จัดให้มาอีก 5 คู่ครับ วันนี้จัดฟุตบอลเซเรียอาให้ 1 คู่ โปรตุเกสซูเปอร์ลีก 2 คู่ โรมาเนียซูเปอร์ลีก 1 คู่ และลีกวันอังกฤษอีก 1 คู่ เริ่มที่คู่แรก ฟิออเรนติน่าพบอูดิเนเซ่เวลาเที่ยงคืนครึ่ง อูดิเนเซ่มีปัญหาสภาพทีมเยอะมาก ไม่แปลกที่โดนอินเตอร์และนาโปลีถล่มยับใน 2 นัดล่าสุด ด้วยปัญหาตัวผู้เล่นทำให้หลังๆไม่ค่อยมีแต้ม 4 นัดล่าสุดบุกชนะมอนซาที่โซนท้ายตารางนัดเดียว ฟิออเรนติน่า 2 เกมหลังอาจจะเล่นไม่ค่อยดีแต่เกมในลีกในบ้านทีเด็ดชนะรวด 5 เกมติด ขุมกำลังก็พร้อมรบกว่าเกมนี้มั่นใจฟิออคืนฟอร์มเก็บชัยได้ ฟันธงต่อฟิออเรนติน่า 1 ลูก สกอร์ที่คาดฟิออเรนติน่าชนะ 2-0 คู่ที่ 2 วิกตอเรียกิมาไลพบนาซิอองนานเวลาตี 1:45 ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มเข็นไม่ขึ้นทั้งคู่เลย แต่อย่างน้อยๆโอกาสเข้าวินก็ยังอยู่ในกำมือวิกตอเรียกิมาไลเยอะอยู่ดี เนื่องจากดันมีทีเด็ดก็คือการลงเล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดนอกจากจะไม่แพ้แล้วยังคว้าชัยได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียว ต่างจากนาซิอองนานที่ยังจมอยู่ความพ่ายแพ้ซะเยอะเลย และการออกไปเยือนวันนี้ก็มีแววมือเปล่าสูงสุดๆ ฟันธงต่อวิกตอเรียกิมาไล1ลูก สกอร์ที่คาดวิกตอเรียกิมาไลชนะ 2-0 คู่ที่ 3 เบนฟิก้าพบเอสโตริลเวลาตี 1:45 เจ้าถิ่นเบนฟิก้าฟอร์มช็อตเอาได้ดื้อเลยและเสมอมา 4 เกมติด ก่อนจะมาชนะในเกมล่าสุด ส่วนทีมเยือนอย่างเอสโตริลเองฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเช่นกัน เพราะทำได้แค่เสมอมา 2 เกมติดแล้ว จากสถิติที่เคยเจอกันมานั้นเป็นทางเบนฟิก้าที่ข่มมิดเลย เรทราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อ 2 ลูกครึ่ง มองแล้วก็ไม่ได้สูงอะไรมาก เชื่อว่าเจ้าถิ่นเปิดบ้านไล่ต้อนได้แน่นอน แต่จะขาดไหมต้องรอลุ้นเม็ด3ฟันธงต่อเบนฟิก้า 2 ลูกครึ่ง สกอร์ที่คาดเบนฟิก้าชนะ 3-0 คู่ที่ 4 UTA อารัตพบโบโตซานี่เวลา 4 ทุ่ม UTA อารัตฟอร์มการเล่นเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย พวกเขาค้นหาชัยชนะไม่เจอเลย 4 เกมที่ผ่านมา การป้องกันมีข้อผิดพลาดเยอะมาก แนวรุกก็ฝืดพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย ความมั่นใจหดหายไปเยอะ ฝั่งโบโตซานี่ผลงานดีมากเก็บชัยได้ 2 จาก 4 แมตช์ตัวรุกค่อนข้างอันตรายเลย แนวรับก็เหนียวแน่นในระดับหนึ่ง ขวัญกำลังใจดีมาก โบโตซานี่ออกมาเยือนไม่ต้องกลัวเจ้าบ้านเลย เรทราคาเปิดมา 0.25 กดลองไปได้เลย ฟันธงลองโบโตซานี่ 0.25 สกอร์ที่คาดโบโตซานี่เสมอ 1-1 และคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายคอรี่พบเบอร์มิงแฮมเวลาตี 3คอรี่เจอเกมที่หนักหนาเอาเรื่องเลย แม้ได้เล่นในบ้านแต่การเจอทีมหัวตารางอย่างเบอร์มิงแฮมต้องยอมรับว่าเป็นรองอยู่หลายขุมเลยทีเดียวกับผลงานของคอรี่เองพวกเขาเพิ่งแพ้ปีเตอร์โบโลไป 3-4 และยังเป็นการแพ้มา 2 จาก 3 เกมหลัง กับการรับมือเบอร์มิงแฮมที่ร้อนแรงเอาเรื่องจากการชนะ 6 เกมรวดจากทุกรายการ อีกทั้งเกมรุกซัดรวมไปถึง 12 เม็ดเข้าไปแล้ว มองเรทราคา 1.25 แนะนำให้อยู่เบอร์มิงแฮมยังไงก็อุ่นใจกว่า ฟันธงต่อเบอร์มิงแฮม 1.25 สกอร์ที่คาดเบอร์มิงแฮมชนะ 2-0 สรุปบอล 5 คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ 1 ต่อฟิออเรนติน่า 1 ลูก คู่ 2 ต่อวิกตอเรียกิมาไล1ลูก คู่ 3 ต่อเบนฟิก้า 2 ลูกครึ่ง คู่ 4 ลองโบโตซานี่ 0.25 คู่ 5 ต่อเบอร์มิงแฮม 1.25 และก็จบลงไปแล้วสำหรับ 5 คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครที่อยากดูบอลสดหรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลยครับ ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุกและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ